และตอนนี้เพื่อนของโยอีกคนนึงเขาก็ไปรออยู่ที่แลบของดรก่อนแล้วค่ะ เพราะเขาอยากรู้มากๆเลยนะคะ ว่าเม็ดงาเม็ดเล็ก ๆ จะกลายเป็นเซซามีนที่มหัศจรรย์ได้ยังไง
สวัสดีครับ อ้าวอาจารย์กำลังบดงาอยู่พอดีเลย ผู้ช่วยอาจารย์ปรัชญาในแลบครับ ได้งาบดแล้วทำไงต่อครับ
ก็นำมาสกัดด้วยสารสกัดนะคะ ในที่นี้เราก็ใช้เฮกเซนค่ะ แล้วก็ทำให้สารเนี่ยมันบริสุทธิ์มากขึ้น โดยการเอามาผ่านคอลัมน์โครมาโตกราฟีแล้วก็จะแยกออกมานะคะ ได้ทั้งหมด7 fraction ไปทดสอบดูว่า fraction ไหนนะ ที่มันเป็นสารสกัดเซซามีนนะคะโดยวิธี HPLC
จากนั้นเราก็จะนำสาร organic solvent ที่ได้มาระเหยแห้งให้เป็นโคลนเปียกๆ และนำโคลนที่ได้เข้าเครื่อง lyophilizer ไว้1คืน เพื่อให้กลายเป็นผงเซซามินสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และใช้ในการวิจัยต่อไปครับ ผ่านไปแล้วนะครับ1คืนได้สารสกัดเซซามินบริสุทธิ์ออกมา แค่เนี้ยจริงๆเนี่ย ลักษณะผลึกนะครับ จะเป็นผลึกใสเม็ดเล็กๆรูปเข็มนะครับ ถ้าหากเรามีงาดำ1ถัง จะได้สารเซซามินทั้งหมด 21.5 กรัม เป็นมูลค่า 300,000 กว่าบาท จะได้เท่ากับรถ1คันเลยทีเดียว
ถ้าเราเกิดเป็นคนแล้ว ไม่มีคุณค่าก็ต้องอายงา งามันมีนิดเดียวยังมีค่ามหาศาลนะโยมนะ